Variety Mum สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมีอาการปวดเข่าอยู่นะคะ วันนี้เพชรมีเทคนิคนี้ง่าย ๆเลยนะคะ ในการนวดเข่านะคะ นวดแก้อาการปวดเข่านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ สาเหตุของอาการปวดเข่าก็คือนะคะ เส้นกล้ามเนื้อของคุณนะคะ ยืดตึงนะคะ ตั้งแต่บริเวณสะโพกลงไปขาด้านข้างนะคะ และบริเวณโคนขาหนีบนะคะไปถึงบริเวณเข่านะคะ ลงมาตรงหน้าแข้งและไปถึงส้นเท้าเลยค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดไม่เคยบริหารขาบริหารเข่านะคะ ก็ใช้งานของเข่าแล้วก็ทั้งน้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็หัวเข่าต้องมาแบกน้ำหนักของคุณ หรือว่ายืนมากๆเดินมากๆนะคะ เราควรจะมานวดแล้วก็บริหารนะคะ เข่าเพื่อให้นะคะอาการปวดเข่านั้นหายไป เดี๋ยวเราไปนวดกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเพชรจะสอนการนวดนะคะ ด้านข้างของเข่านะคะ ด้านข้างของขานะคะ แล้วก็จุดบริเวณตรงกลาง แล้วก็บริเวณด้านในของเข่า หรือบริเวณโคนขาหนีบนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะให้ท่านผู้ชม พับเข่าข้างหนึ่งออกมานะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อตรงบริเวณสะโพกนี่แหละค่ะตัวสำคัญที่ทำให้เราปวดเข่านะคะ นวดตรงบริเวณนี้นะคะนวดไปด้วยนิ้วโป้งของเรานะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ นวดไปนะคะ นวดไปให้ไปถึงบริเวณตรงเข่านะคะ นวดคลึงไป แล้วบริเวณ ด้านนะคะหน้าของขานะคะ เส้นตรงนี้ถ้าใครมีนะคะตึงๆนะคะ นวดไปถึงบริเวณนะคะ เหนือเข่า นวดขึ้นมา แต่ถ้าใครที่ไม่มีกำลังในการนวดด้วยนิ้วเดียวก็2นิ้วนะคะ นิ้วโป้งนะคะ ทั้งสองข้าง กดนะคะ นวดแล้วก็กดฉีกออกมา ดันออกมาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็นวดนะคะ คลึงนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้างคลึงคลึงคลึงบริเวณตรงนะคะ ขาหนีบนะคะ ด้านบนนะคะด้านข้างนะคะ เสร็จแล้วเรานวด ด้านข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมานวดนะคะ ด้านในของขาหนีบนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นนะคะจุดที่นะคะอ่อนโยนนะคะ หรือว่ามีจุดเส้นเลือดใหญ่อยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะกดนะคะช้าๆนะคะ ด้านข้างกดเบาๆนะคะ ไปถึงบริเวณเหนือเข่า นะคะเส้นตรงไหนที่มีจุดแข็งๆนะคะแข็งตรงบริเวณนี้กดแรงได้นะคะแต่ส่วนนี้เบาๆนิดนึงนะคะ กดไป เหยียดขาไป ถ้าใครมีกำลังของนิ้วโป้งน้อยก็ใช้ นิ้วโป้งสองข้างนะคะกดจุดไปดันลำตัว กดจุดไป ดันลำตัวออกไปนะช่วยนะคะลำตัวช่วยดันนวดไป นวดนะคะ นะคะเส้นตรงนี้นะคะด้านกลาง ของ ขาด้านหน้าเลยนะคะ และสำคัญนะคะถ้าใครที่มีนะคะตรงบริเวณนี้หรือปวดมากๆแล้วก็จะมีก้อนแข็งๆของพังผืดอยู่นะคะใช้มือสำรวจดูซิ กดเบาๆใช้นิ้วโป้งกดไปตรงบริเวณนี้ถ้าใครยึดตึงมากๆก็จะรู้สึกปวดมากๆเลยนะคะ กดคลึงนะคะตรงนี้เบาๆเลยนะคะ เนี่ยถ้าใครที่ปวดเข่าบริเวณนี้จะเป็นก้อนแข็งๆแล้วก็นะคะเวลากดลงไปก็จะเจ็บมากๆนะคะเราใช้เบาๆกดเบาๆนะกด นี่ตรงบริเวณนี้นะคะเอารู้สึกปวดค่ะ กดเบาๆนะคะ ตรงใต้เข่านะคะ ใกล้จะไปถึงหน้าแข้งแล้วนะคะตรงจุดนี้ นวดไป คลึง คลึง นวดจนอ่อนนิ่มเลยนะคะ จนเรากดไปแล้วเรารู้สึกสบายแล้วไม่ปวดนะคะ ถ้าจุดไหนปวดก็หมายถึงเรากำลังมีปัญหาอยู่ นวดคลึงไปนะคะ กดบริเวณเข่านะคะคลึงด้านข้างของเข่าด้วย ถ้าใครที่นะคะตรงบริเวณเข่าตรงนี้นะคะที่มีเสียงดังนะคะ ตรงนะคะใต้เข่านะคะยืดขาลงไปกดคลึง ค้างไว้ ค้างไว้นะคะ กดเบาๆเลย กดไปนะคะเสร็จแล้วตรงหน้าแข้งไปถึงตรงข้อเท้านะคะก็ได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะล่องนะคะ อันนี้ตรงล่องของหน้าแข้งนะคะไม่ใช่กระดูกนะคะตรงร่องนะคะระหว่างนี้กดลงไปใช้นิ้วโป้ง2นิ้วนะคะ กดทับกันไปนิ้วโป้งข้างขวาวางลงนิ้วซ้ายทับไปแล้วก็โน้มลำตัวลงไปเจอแล้วนะคะตรงบริเวณนี้เลยค้างไว้นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 คุณจะรู้สึกว่านะคะความเจ็บวิ่งไปถึงข้อเท้าตรงนี้เลยนะคะ ใครจะกดนะคะค้างไว้นะคะ สัก2หรือ3รอบก็ได้นะคะกดลงไปอีก กดค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ ตรงร่องตรงนี้เลยนะคะเนี่ยถ้าใครปวดนะคะเข่านะคะร่องตรงนี้นะคะเอา ลองตรวจดูซิลองกดตรวจลงไปนะมีร่องอยู่ตรงนี้นะคะใต้เข่านะคะตรงนี้กระดูกตรงแรกเลยนะคะตรงร่องอันแรกจุดแรกเลยนะคะเอานิ้วโป้งกดลงไป นิ้วโป้งอีกข้างกดทับลงไปแล้วก็กดค้างไว้นะคะคุณจะรู้สึกเลยนะคะว่าพลังงานจะวิ่งเข้าไปถึงตรงข้อเท้าเลยนะคะดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมกดทิ้งไว้นะคะแล้วก็ขยับไปอีกนะคะนิ้วหนึ่งนะคะจากตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้เสร็จก็นะคะเดินลงไปอีกนะคะกดอีกใช้ลำตัวโน้มไป นับ1ถึง10เช่นกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10ค่ะ เดี๋ยวเพชรขยับให้ เสร็จแล้วนะคะก็ขยับลงไปอีกนะคะเส้นตรงนี้เลยนะคะ เอานิ้วโป้งทับกันไว้นะคะแล้วก็โน้มลำตัวลงไป กดค้างไว้1ไขขยับได้นิดนึง2เพื่อหาจุดนะคะ3 4 5 6 7 8 9 และ 10ค่ะ ถึงนี้แล้วค่ะก็เลื่อนมือลงมาอีกนะคะเอานิ้วโป้งทั้งสองกดค้างไว้นะคะเอื้อมตัวลงมาใช้แรงโน้มถ่วงของร่างกายเรากดลงไป ช่วยกดลงไป ตรงนี้เราจะไม่รู้สึกละเรารู้สึกนิดหน่อยนะคะก็กดนะคะใช้นิ้วโป้งกดไป กดไปนะคะถึงบริเวณข้อเท้า สัก 3-5 รอบนะคะหลังจากนั้นนะคะเอานิ้วโป้งนะคะกดบริเวณเส้นนะคะตรงหน้าแข้งตรงนี้หน้าแข้งใช่ไหม แล้วตรงบริเวณด้านในของขาหรือของน่องนะคะอันนี้ตรงกระดูกนะคะแล้วมันจะมีร่องอยู่นะคะกดไป ใช้นิ้วโป้งกดไป กดนะคะถึงจุดนะคะตรงบริเวณข้อเท้านะคะใต้ข้อเท้า ใช้นิ้วโป้งกดไป กดนะคะนวดนะคะ แล้วก็นะคะตั้งเข่าขึ้นนะคะเอามือทั้งสองมาประคองแล้วก็นะคะดึงขึ้นนะคะดึงขึ้นแล้วก็นิ้วโป้งทั้งสองช้อนไว้นะคะแล้วก็กดนะคะ เราก็จะได้เส้น นะคะเอ็นร้อยหวายแล้วก็น่องด้วยนะคะอันนี้ก็คือลดอาการปวดเข่านะคะ ตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ จะลงไปถึงน่องนะคะก็ทำให้ปวดเข่าด้านในนะคะเราก็นวดนะคะให้หมดนะคะนวดแบบนี้แล้วก็นะคะใช้ ฝ่ามือนะคะทั้งสองนะคะ กดดึงเข้ามาหาลำตัว กดไป นะคะมาถึงใต้ข้อพับเข่านะคะดึงขึ้นมา ดึงเบาๆนะคะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างนะคะกดนะคะ เบาๆนะคะตรง ข้อพับเข่านะคะตรงข้อพับเข่านะคะไม่ใช่ตรงนี้แต่ลงมานะคะกด กด นวดนะกดนวดนะคะช้อนเข้ามา กดลงไปนะคะใช้นิ้วโป้งแบบนี้นะคะ กด กด กดนะคะต่อไปนะคะก็เอามือนะคะ มาจับปลายเท้านะคะ แล้วก็ดึงเข้ามานะคะแบบนี้นะคะ ดึงเข้ามาแล้วก็กดลงไป แล้วก็นะคะ แล้วก็นะคะด้านข้าง แล้วก็พับข้อเท้าลง นะคะแล้วก็ดึงแบบนี้นะคะค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะนวดเข่าแก้อาการปวดเข่ากันไปแล้วนะคะเราจะนวดนะคะด้านข้างของเข่าด้านหน้าด้านในของเข่าทั้งน่องและหน้าแข้งเลยค่ะข้อเท้าด้วยนะคะและเราก็มีท่าบริหารยืดนะคะเข่านะคะถ้าเรานั่งพับเพียบนานๆนะคะก็จะทำให้หัวเข่าหรือข้อเข่าเสื่อมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการที่จะยืดนะคะ ขาหรือยืดเข่าแบบนี้นะคะก็จะช่วยลดอาการปวดเข่าวิธีการนวดและวิธีการบริหารยืดเข่านะคะก็จะช่วยคุณได้มากๆเลยค่ะถ้าใครที่มีเวลานะคะสามารถที่จะนวดนะคะ บ่อยๆนวดเป็นประจำถ้าใครปวดนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะยืดนะคะเข่านะคะนั่งแบบนี้แล้วก็ หลีกเลี่ยงการนั่งพับเพียบนะคะยิ่งคุณเหยียดขาได้มากเท่าไหร่ก็ลดอาการปวดเข่าได้มากเท่านั้นนะคะเพชรหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะให้กับทุกท่านนะคะสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ เพชรขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะ มีความสุขตลอดไปนะคะ แล้วเพชรก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ที่ติดตามเพชรมาตลอดนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับนี้เพชรต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ